สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ 7 สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับบีเกิล ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสุนัขที่มีชีวิตชีวา ร่าเริง กระฉับกระเฉง และขี้อ้อนไปตลอดเวลาแล้วก็บีเกิลก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณรับไปเลี้ยงแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ บีเกิลเป็นสุนัขที่ทั้งน่ารัก
และซนมาก ๆ
แต่ยังมีอีก 7 สิ่งที่คุณควรจะรู้ก่อนจะรับน้องมาเลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ 1. ชื่อบีเกิลมาจากภาษาฝรั่งเศส แปลว่าลำคอที่เปิดอ้าไว้ เปล่งเสียงได้ทั้งเห่า หอน และหอนเสียงเล็กๆในลำคอ ซึ่งเมื่อเทียบกับสุนัขพันธุ์อื่นแล้ว เรียกได้ว่าเป็นสุนัขที่เห่าเก่งกว่าพันธุ์อื่นๆเลยทีเดียว นอกจากนี้บีเกิลยังเป็นสุนัขที่ชอบแสดงอารมณ์ ขี้อ้อน ขี้ประจบ เอาใจเก่ง อีกทั้งยังแจกจ่ายความน่ารักตลอดเวลาอีกด้วยครับ คุณสมบัติเหล่านี้บีเกิลจึงถูกนำมาใช้ในการฝึกเพื่อเป็นสุนัขบำบัด รับรองได้ว่าไม่เหงากันเลยทีเดียว 2. บีเกิลมีคุณสมบัติที่มีพลังเหลือล้น ตื่นตัวสูง ไม่อยู่นิ่ง
Hyper มาก ๆ
เพราะแต่เดิมแล้วบีเกิลเป็นสุนัขใช้งานที่ใช้ในการล่ากระต่ายในป่า ถ้าคิดจะเลี้ยงบีเกิลแล้วก็ต้องอย่าลืมพาน้องไปออกกำลังกายด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางพฤติกรรมตามมา 3. บีเกิลเป็นสุนัขที่มีจมูกที่ดีมากๆ ถือว่าเป็น1ใน3ของสุนัขที่ดมกลิ่นได้ดีพอๆกับเยอรมันเชพเพิร์ด จึงมักจะได้ออกงานคู่กับเยอรมันเชพเพิร์ดเป็นประจำ เป็นมิตรกับผู้คน นอกจากนี้บีเกิลจะใช้หูของตัวเองในการช่วยล่าและช่วยดมกลิ่น หูจะช่วยหาร่องรอยเล็กๆ และดักจับกลิ่นส่งไปที่จมูกครับ 4. บีเกิลเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม โดยในสมัยก่อนนั้นในการล่าสัตว์ป่าในที่มืด เมื่อเจ้าของสั่งให้บีเกิลไปเก็บเหยื่อที่ยิงได้ บีเกิลจะใช้ปลายหางสีขาว เพื่อใช้ในการบอกเจ้าของว่าอยู่ตรงไหนในป่า เพื่อให้รู้ตำแหน่งของเขานั่นเองครับ 5. บีเกิลมีขนาดลำตัว2ไซส์ เมื่อวัดจากพื้นถึงช่วง whisker หลังของบีเกิลคือความสูง 15 นิ้ว และ 13 นิ้ว โดยประเทศอเมริกากำหนดขนาดไว้ 2 ขนาด คือต่ำกว่า 13 นิ้ว และต่ำกว่า 15 นิ้ว ส่วนในยุโรป มาตรฐานสมาคมโลกกำหนดไว้ที่ความสูง 40 เซนติเมตร บวกลบ 1 นิ้วครับ 6. สีของบีเกิลมีหลายสี นอกจากสี tricolor ที่จะพบเห็นได้บ่อยๆ บีเกิลยังมีสีอื่นๆอีก เช่น Red and White Brown and White และ Lemon and White ครับ 7. บีเกิ้ลเป็นสุนัขที่มีสุขภาพแข็งแรง พลังงานสูง ไม่มีโรคทางพันธุกรรมที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน ไม่ค่อยเป็นโรคร้ายแรง แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่จะไม่ดูแลเขานะครับ เพราะน้องบีเกิ้ลเป็นสุนัขสังคม ต้องการการดูแลทางด้านจิตใจมากกว่า และอย่าลืมพาน้องไปออกกำลังกายเพื่อปล่อยพลังออกไปด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่อยากจะรับน้องบีเกิ้ลไปเลี้ยงนะครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปด้านไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย